ช่วงปลื้มทอล์ครูมคลิปความฮาเสนอตอนปลื้มกินขนมบัวลอยและน้ำพริกอ่องกลุ่มกับเพื่อน
ปื้มอร่อยไหม ปื้มอร่อยไหม
อืม อร่อย
หมดเลย
ปื้มกินแกงน้ำพริกอ่องอร่อยมากสดๆเลย อืม อร่อย นายไอคิวทำโต๊ะพัง ไอคิวทำโต๊ะพังทำไมฟ้องครูแน่ แต่ว่านายไอคิวไม่ไอคิวโต๊ะหล่นอย่างนี้
ฮัลโหล my friend เพื่อนเป็นยังไงบ้าง รู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะแก ช่วงเนี้ย
ปลื้มทอล์ครูมคลิปความฮาเสนอตอน สวนดอกไม้โรงเรียน รายการปลื้มทอล์ครูมและแขกรับเชิญน้องจีจ้าจานิสตาละจันฮะจีจ้าไปหาเพื่อน
ฮัลโหล my friend เพื่อนเป็นยังไงบ้าง
ปลื้มถ่ายคลิปห้องเรียนครับ
รู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะแก ช่วงเนี้ยเราไปหาหมอมา หมอบอกว่าเราเสี่ยงเป็นมะเร็งอะแฟนก็มาบอกเลิกอีก โรงเรียนเราโรงเรียนต้มมะเร็งอยู่ จริงเหรอ เราพาไปนะ ปาเราสนใจอะ ไปกันเถอะ เราจะตัด ต้องตัดใช่ไหม อุ้ยเพิ่งถ่ายเหรอ เอาเอาจริงเนี่ย ที่ไหนหรอ หรอ อืมทำไมสวยจังเลย ดีจ้าเราดีใจอ่ะก็ไม่มีประโยชน์
ช่วงกดไลค์ชอบคลิปความฮา ปลื้มกินขนมบัวลอยและน้ำพริกอ่องกลุ่มกับเพื่อน ไอคิวทำโต๊ะพัง สวนดอกไม้โรงเรียน กฤษดา ทิพย์คำ Official Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ พบกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ